찾을 수가 없어 난
วิ
지금처럼 맘맘맘맘맘
지금이라고 내 맘에 태양을 또 삼킨 채
ฮึบ เฮ้ยโอ้โหโหดเกิน เก่งเกินตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเก่งเกิน
โกงจริงๆ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุด มี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป สนใจสั่งซื้อง่ายๆ ตามขั้นตอนนี้ 1 เลือก ID ที่สนใจ 2 ส่งรูป ID ที่สนใจไปทาง inbox 3 โอนเงินให้กับแอดมิน 4 รับรหัสเข้าเกมง่ายๆ 4 ขั้นตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเรามาตัวที่มีชื่อว่าซาริมกันนั่นเองนะฮะก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะเก่งใน meta นี้เห็นคนหยิบเข้ามาค่อนข้างที่เยอะแล้วเรามีตีมี่เลี้ยงด้วยนั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันว่า2 carry กับ2 carry ฝั่งไหนมันจะเก่งกว่ากันนะเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะแต่ว่าตัวเราเป็นตัว late game ไงแต่ว่าเรามีตีมี่เลี้ยง แล้วก็แบบ นั่นนะ มีตีมี่เลี้ยงอ่ะเราก็จะแบบเกิดเร็วๆหน่อยนะ ไปตีตัวนู้นนะแล้วลูก โอเคเราก็โดดปลาหอกแบบเฟียวๆเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยคือตัวสลิมเนี่ยมันกระโดดปลาหอกได้ค่อนข้างเก่งอุ้ยโหผมอยากไปปลาหอกมากเลย อิสโล ฮึบ โอ้ติดคลิปอ่ะ หายเอ้ยติดคลิปไม่เป็นไร ไว้ใจได้เลย อุ้ยอะไรมาลอยมาวะน่ะอ๋อของยอนช่วยฟาร์มอีกแรงหนึ่งฮะ ใครจะฟาร์มเร็วกันนะฮะฝั่งเว้ย เน็ต lag อีกปะโทมา lag อะไรตอนนี้ล่ะลูก เก็บหอกไว้เก็บหอกเอาแล้วยอนกลับตอนเราป่าฟาร์มจบ เฮลี ฮึบ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโอ้โหรวบได้ด้วย นี่ไงหอกไปดิ นี่ใครไปดิไล่ยิง โอ้ย เอาโดน โดนด้วยอุ้ยโอ้โหเราไม่มีหอกแล้วว่ะ ปาหอกดักอ้าว
One, two, 당당히 난 고개를 들고 나를 봐.
เรียบร้อย เราเลงเองก็ได้ครับผม <laughs> คาบิดี้มารับหอกทำไมล่ะลูกอ๋อ ฮึบ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไปละไปละฟาร์มเถอะ มา เอากลางเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง เข้ากลางครับผม ให้ติมี่เลี้ยงให้ติมี่เลี้ยง ติมี่เดินตามฮะ สวย ปาหอกไป ไม่โดนหรอก อุ๊ย โอ้ตกใจหมด นึกว่ามันมาเอาเอ้ยไปเอาไปข้างบนแล้ว เราพลังแฝงเดวิลมาด้วยนะฮะทำให้เราแบบ cooldown เร็วขึ้นนะ ไม่รู้มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวขออี wave หนึ่งอี wave หนึ่งตังมาเท่าเอเลนดอร์เลยว่ะนี่ก็เอ้ย อ้าวเหมือนมันล็อกอ่ะเหมือนมันล็อกอ่ะ แต่เรายิงไม่แรงว่ะเสียดายว่ะ ยิงเฮ้ยมากันเยอะแล้วมากันเยอะแล้ว ถอยเร็วถอยเร็ว ถอยเร็วไปฟาร์มเร็ว ไปฟาร์มเร็วไปฟาร์มเร็ว สวย ไปเองก็ได้ไปเองก็ได้ <laughs> เดี๋ยวตีมี่มายิงข้างๆพี่ก็พอละหนู ชึบตีตีคลิปตีเขาเอาโอ้โหเขาเอาไปแล้วอ่ะอุ้ย โอ้โหมันอุ้ย โดนแล้วนะอุ้ยโดนแช่ด้วย อุ้ยกดล้างให้แล้วกดแฉงแล้ว ไม่โกรธไม่ข้าม โอ้โหกดล้างด้วยกดแช่ด้วย เฮ้ยตรงกลางเล่นอะไรกันเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ ตัวเราเก่งกว่าแต่ตัวเขาทำเกมดีกว่า เฮ้ยโอ้โหไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราตายเนี่ย เฮ้ยอุ้ยมันมากันห้าเลย อะไรกันครับเนี่ยอุ้ยโดนหอก เขาไม่ซื้อของเขาเพิ่งเปลี่ยนของโรมเหรอเขาหรือเขาไม่ซื้อของโรม โหซีนิเทียไม่ได้มานะเป็นไอ้นี่มา เดี๋ยวมาเขามานะแต่ซีนิเทียไม่ได้มาเธอโอ้โหข้างล่าง มันน่ามาก มันน่าจับจ้องมาก โอเค เฮ้ยเราอยากไปว่ะเราอยากลงอ่ะ ปึ๊บ นี่ไง ตายหนึ่ง ตายสอง
지금이라고 내 맘에 태양을 꼭 삼킨 채.
วู้ฮู้ วู้ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้แหละความโหด triple kill พลัง Devil Awakening ปาหอก ได้ล่างด้วย เฮ้ยแต่ว่ากลางเสียไหมไม่เสียเสียบนไหมไม่รู้ นี่เอาฟ้า ไป แต่ว่าเราเสียบนว่ะแต่เราได้ฟ้าเข้ามาเราต้องไปเอาฟ้าบ้านเรานะ เปิดป่าเปิดป่าสวย ฮึบ เฮ้ยโดนเอ็นอ เรียบร้อยเอ็นดอตาย เฮ้ยโดนเฮ้ยโดนตัวไหนไม่รู้แม่งล็อกมั่วไปเลย ฮึบ เฮ้ยโอ้โหโหดเกิน เก่งเกินตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเก่งเกิน
Cause I'm not shy. Not shy, not me.
โอ้เมื่อกี้เอเลนดอร์น่าจะตายก่อนแล้วน่าจะแบบกระโดดหลบเรียวม้าได้นะ <laughs> เว้ยตัวมันเก่งเกิน ตัวมันเก่งยังวะ ตัวมันเก่งมากนะ เมื่อกี้เราตายไปช็อตหนึ่งแบบสวยงามอุ้ยด้านล่างโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย ไม่อยู่ไม่อยู่โอเคโอเค ได้เลสได้เลสยังต้องได้เลส ทำไมเราเสียสองป้อมเลยวะ เฮ้ยไปเล่นกันตรงนั้นอีกแล้วว่า โอ้ทีมเรา ซีเนทีอะไรเนี่ย04เนี่ยเฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหสวยจัด ไงไง
잔소리 stop it. 알아서 할게.
ไปแล้วอ้ายยาย มันกดสปินไล่กูเลยเหรอเอามาดิ เอามาดิเหี้ยอะไรเนี่ยไล่กูเกิน ไอ้เหี้ยอะไรวะ โอ้ สมอง ว้าว เอ้า มันไล่กูจังอะ ทำไมเราไม่ทำเลงกันเลยอะ เป็นอย่างนี้เราแพ้เนี่ย โอ้เราทำคนเดียวเราเหมือนล้วงเลยอะเราเหมือนตัวล้วงเลยอะ ไม่โดนว่ะ ต้องดันล่างเฮ้ยเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เฮ้ยเฮ้ย โอเค ใครโดนนายเข้าไปข้างในวะน่ะ ยิงบ้านก่อนยิงบ้านก่อนโอ้ยเป็นกันบ้านอะไรเนี่ยโอ้ย ไปแล้ว โอ้ตังเราเยอะมาก ตังเราเยอะเกิน โอเคโอเคโอเค เราต้องได้ดูดใหญ่วะ ได้ดูดใหญ่แล้วเราจะโหดมาก ได้ดูดใหญ่แล้วก็ออกก็เกิด แอบ เราแอบเราจะเพิ่งเคลียร์ถ้าเราเคลียร์แล้วเขาจะรู้ให้เพื่อนเรามาก่อนเราค่อยๆเคลียร์โอเค ให้เพื่อนเราเป็นหวาดให้ก่อน <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย ของนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดน โอ้โหกระโดดปลาหอกนี่มันเกรียนจริง มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ โอ้ยไม่มากันล่ะเพื่อน
찾을 수가 없어 나
วิ
지금처럼 맘맘맘맘맘
เรียบร้อย เฮ้ยโอ้มันล็อกอ่ะ มันล็อกอ่ะ มา เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เจ้าของ เฮ้ย โหหมดเลยนะ ไปแล้ว โอ้ยเพื่อนไม่เอาของทีอ่ะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
다른 망설이지 마. 이상하게 생각해도
เฮ้ย ไปเอาของกูสั่งหลายรอบแล้วเฮ้ยโหล ไปเอาของ เออเอาของ เออ ไม่เอาของก็ทีจะตายห่ากันหมดเลย โอ้ยเพื่อนเอ้ยบันเทิงล่ะ เราสาดเล่นขนาดนี้แล้วนะเพื่อน เออ ไม่ดันกลางเลยนะไม่มีใครดันกลางเลยนะ ตรงนี้ กลางไอ้เหี้ยไม่มีใครดันเลยเหรอ อุ้ยโดนที่แรก แต่เราก็ไปลึกไม่ได้ถ้าเราตายเกมจะแพ้เอา ยิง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  อุ้ยเรามีก็เอ้ยเรามีก็เกิด อุ้ย สวย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โอ้ ตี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  ตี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  เฮ้ยตีบ้านตีบ้าน เออจบบ้านแล้วสวยสวยสวย เดี๋ยวเรามาดู damage เรากันนะฮะ 39% โอ้เป็น carry ที่เก่งมากๆเลยมันหอกล็อกอ่ะเออมันหอกล็อกอ่ะมันเกินไปมันล็อกอ่ะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye